สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ 28 มีนาคม 2023 กันอีกครั้งนะครับ เป็นคริสเตียนแล้ว เราต้องสารภาพบาปอีกไหม ไม่มีบันทึกลงในพันธสัญญาใหม่ที่ให้คริสเตียนผู้เชื่อบังเกิดใหม่แล้ว สารภาพบาป หรือขอการยกโทษจากพระเจ้าเมื่อได้ทำผิดบาปไป ถ้อยคำความจริงของพระเจ้าในพระคัมภีร์ไบเบิลได้บันทึกไว้ว่า ในพระธรรมโรมบทที่ 3 ข้อที่ 23 เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า ในพระธรรม1ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 8 ถึง 10 ได้บอกว่า ถ้าเราปฏิเสธว่าเราไม่ได้เป็นคนบาป เราก็หลอกลวงตนเอง และไม่มีความจริงอยู่ในตัวเรา ถ้าเรายอมจำนนรับว่าเราเป็นคนบาป และเราสารภาพบาปของเรา พระองค์เป็นผู้รักษาคำมั่นสัญญา และมีความเที่ยงธรรม พระองค์จะยกโทษบาปทั้งหมดแก่เรา และชำระเราให้บริสุทธิ์พ้นจากความไม่ชอบธรรมทั้งปวง ถ้าเราพูดว่าเราไม่เคยทำบาปเลย ก็เท่ากับเราทำให้พระองค์เป็นผู้โกหก และถ้อยคำของพระองค์คือพระเยซูก็ไม่ได้อยู่ในตัวเรา คือถ้ามนุษย์ผู้ใดที่ไม่ยอมรับความจริงว่าตนเองเป็นคนบาป ป่วยในทางวิญญาณ เขาก็จะปฏิเสธไม่รับการรักษาจากหมอฝ่ายวิญญาณ คือพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดจากบาป แต่ถ้าเขายอมจำนนต่อความจริง และสารภาพว่าเป็นคนบาป คนป่วยในวิญญาณ ต้องการพระเยซูคริสต์เป็นผู้ช่วยให้รอดจากบาป เป็นหมอ เขาก็จะได้รับการรักษาให้หายอย่างเด็ดขาด ไม่กลับมาเป็นคนป่วยทางวิญญาณ เป็นคนบาปอีกต่อไปเลย เพราะจะได้รับการบังเกิดใหม่ เป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมเหมือนพระเจ้า และผู้ที่ไม่ยอมรับความจริงนี้ ก็จะยืนกรานบอกว่า เขาไม่ได้เป็นคนบาป ไม่ได้ทำบาปเลย ซึ่งเท่ากับว่ากำลังพูดว่า พระเจ้าพูดไม่จริง ดังนั้น ถ้าท่านเป็นผู้ที่ทำตามข้อที่ 9 แล้ว ก็ไม่ต้องสารภาพบาปอีกแล้ว เพราะยอมรับสารภาพไปแล้วว่าตนเองเป็นคนบาป และเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ได้รับการบังเกิดใหม่ เป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมเหมือนพระเจ้า และได้รับการอภัยบาปทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ครั้งเดียวเป็นพอ ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 10 ข้อที่ 14 ได้บอกว่า โดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียว พระองค์ก็ทรงทำให้คนทั้งหลายที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้น ถึงความสมบูรณ์ตลอดไป การถวายบูชาตรงนี้ก็คือการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขน ที่พระองค์ทรงถวายพระกายและพระโลหิตของพระองค์เพื่อชำระล้างบาปให้กับมนุษย์ทุกคน ประเด็นสำคัญของข้อนี้ก็คือ ถวายบูชาเพียงครั้งเดียว ก็ทำให้คนทั้งหลายที่เชื่อและใช้สิทธิ์ของเขา ถึงความสมบูรณ์ บริสุทธิ์ ดีพร้อม เป็นอิสระจากการเป็นทาสของบาปตลอดไป เราจึงไม่ได้เป็นคนบาปอีกต่อไปแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องสารภาพบาปอีกต่อไป เช่นกัน เราจะไม่กล่าวหาว่าพระเจ้าพูดโกหก เราควรจะมายอมรับสารภาพว่าเป็นคนชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมเหมือนพระเจ้าแล้วแทน คืออาเมน พระเจ้าพูดจริง มีแต่บันทึกหลายแห่งในหนังสือพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ว่า ถ้าคริสเตียนทำผิดบาปไป ให้หยุดทำเพื่อเห็นแก่พระคุณของพระเจ้า ที่ได้ทำให้ท่านได้เป็นลูกของพระเจ้าที่บริสุทธิ์ ดีพร้อมเหมือนพระเจ้า ตายจากบาปเป็นอิสระ ไม่ได้เป็นทาสของบาปอีกต่อไปแล้ว จะไปถูกหลอกลวง ชักจูงให้ยอมทำตามอิทธิพลของบาปมันอีกทำไม มาทำความชอบธรรมให้สมกับเป็นลูกของพระเจ้า เป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมดีกว่านะครับ เพื่อท่านจะได้เก็บเกี่ยวจากผลของความชอบธรรมที่หว่านลงไป แทนที่จะเก็บเกี่ยวผลของความตายจากบาปที่กระทำลงไป แต่เก็บเกี่ยวบนโลกนี้เท่านั้น ไม่เกี่ยวกับความรอด ฐานะลูกของพระเจ้า และพระพรต่างๆในโลกวิญญาณที่ท่านได้รับและได้อยู่ในสวรรค์แล้ว เพียงแค่เจ็บแล้วจำเป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิตบนโลกนี้ ท่านไม่รู้หรือว่าคริสเตียนที่ได้บังเกิดใหม่แล้ว ธรรมชาติของวิญญาณภายในท่าน และร่างกายท่านนั้น ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมแล้ว เป็นลูกของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ เกลียดบาปและต่อต้านบาป เหมือนพ่อแห่งฟ้าสวรรค์ ผู้ให้กำเนิดชีวิตใหม่ให้กับท่าน พระเจ้าอวยพรครับ